สวัสดีทุกคนวันนี้พี่ตั๊กมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะ เออหลายคนทักนะว่าเอ้ยพี่ตั๊กไปทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะ หน้าดูกระจ่างใสนี่เลยสำหรับใบหน้านะ พวกฝ้ากระจุดด่างดำนะพี่ตั๊กจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ไฮยาเอเซนเซรั่มดูแลพวกฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดูจางลง อันนั้นคือภายนอกนะ แต่ว่าภายในสิ เราต้องสวยจากภายในด้วยนะจ๊ะมาสู่ภายนอกพี่ตั๊กใช้ตัวนี้นี่เลยควบคู่กันไปเลยลิลิน ตัวนี้เนี่ยนะคะนางเอกเขาคือทำมาจากเปลือกสนเยอรมัน มีงานวิจัยด้วยนะ เปลือกสนเยอรมันเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง ห้าสิบ เท่าไป search ดูได้เลยพี่ตั๊กทานทุกวันเลยวันละ หนึ่ง เม็ดนะคะสะดวกตอนไหนทานตอนนั้นนี่วันแล้วก็จัดซะเลยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่หนึ่งเม็ดค่ะ จัดไปต้องมีติดกระเป๋าขาดไม่ได้เลยนะคะ นึกได้ก็ใส่ปากไปเลย เอาที่คุณสะดวกทานตอนไหนก็ได้นะคะ นี่คุณขาหนึ่งกระปุกนะคะสามร้อยเก้าสิบ บาท สองกระปุก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้พี่ตั๊กมาทั้งทีจัดเป็นพิเศษ สาม กระปุกค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นทานได้ถึง สาม เดือนเพราะว่าหนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ดนะคะ เรามาสวยจากภายในสู่ภายนอกกันนะจ๊ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ ลิลิน หน้าคุณจะได้กระจ่างใส อันนี้เป็นแบบสองแรงบวกเข้าไปเลยนะคะ